สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ DV Lottery หรือ Green Card Lottery นะคะ เนื่องจากว่ามีน้องส่งคำถามเข้ามาในช่อง YouTube mod mom wow นะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องวุฒิการศึกษา และเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่าประเภทอื่นนะคะ ว่ามันจะมีผลกระทบหรือไม่ถ้าเกิดว่าน้องลงสมัคร DV Lottery ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามพร้อมๆกันนะคะ พี่มดขออนุญาตอ่านคำถามให้ฟังนะคะ คำถามน้องยาวพอสมควรจ้ะ โอเค น้องถามว่าถ้าตอนนี้จบม หก มาแล้ว แต่ไม่มีวุฒิม หก มีแค่ฉบับภาษาไทยใช้ได้ไหมคะ ถ้าไม่สามารถกลับไปขอฉบับภาษาอังกฤษกับทางโรงเรียนเก่าได้ หรือสามารถใช้ใบสถานภาพนักศึกษาแทนได้ไหมคะ อ่ะ ตอบในสองกรณีนะคะ อ่ะ ตอบกรณีแรกเลยเนี่ยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าในขั้นตอนการสมัครวีซ่าลอตเตอรี่นะ น้องยังไม่ต้องอัปโหลดเอกสาร ยังไม่ต้องโชว์เอกสารการจบม หก นะ เพราะฉะนั้นไอ้ภาษาไทยที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยคือใช้ได้นะจ๊ะ ทีนี้กรณีที่สองก็คือว่าสมมุติว่าพอเดือนพฤษภาคมปีหน้านะจ๊ะ หลังจากที่มีการประกาศผลผู้โชคดีแล้ว ปรากฏว่าน้องเป็นคนผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery นะคะ ทีนี้แหละน้องก็จะต้องเอาวุฒิม หก ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะนำไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยการใช้ไอ้วุฒิม หก เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเอาเป็นแบบเป็นทรานสคริปต์นะคะอ่าแล้วก็ไปจ้างเขาแปล แล้วในการจ้างแปลเนี่ยก็มันก็ต้องมีการประทับการแปลถูกต้องแล้วก็เซ็นชื่อผู้แปลนะคะ ถึงจะเป็นเอกสารที่ใช้ได้สมบูรณ์ อันนี้ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะกลับไปขอภาคภาษาอังกฤษที่โรงเรียนเก่าได้นะคะ แล้วคำถามที่ว่าสามารถใช้ใบสถานภาพนักศึกษาแทนได้ไหมคะ คือใบนี้เนี่ยใช้ไม่ได้นะจ๊ะ คือจะใช้แค่ที่เป็นวุฒินะวุฒิตัวที่มีทรานสคริปต์แล้วก็ตัวที่มีเกรดบอกว่าเราเรียนวิชาอะไรมาอะไรประมาณนั้น ใช้ตัวนั้นนะจ๊ะ ต่อมาคำถามที่สองนะคะ น้องคนเดิมนะจ๊ะ ถามเข้ามาว่าถ้าเราสมัคร ดี วี ปีนี้ ปีหน้าเข้าร่วมโครงการ Work and Travel ซึ่งเป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนสิงหาคม ถ้าสมมุติว่าเราได้สิทธิ์จะมีปัญหาเรื่องการสัมภาษณ์หรือคิวสัมภาษณ์ไหมคะ ปกติแล้วเขาเริ่มเรียกสัมภาษณ์กันตอนไหนเดือนไหนหรอคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามซ้อนคำถามนะคะ เดี๋ยวจะไล่ต่อไปทีละประเด็นนะจ๊ะ อย่างแรกขออธิบายแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะมีน้องๆหลายท่านที่สมัครวีซ่าประเภทอื่นๆด้วย แล้วก็ต้องการที่จะสมัคร DV Lottery ใช่ไหมคะ พี่มดก็จะได้รับคำถามเยอะมากว่าการสมัคร DV Lottery เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับการสมัครวีซ่าชั่วคราวประเภทอื่นๆหรือเปล่า อ่ะตอบตรงนี้เลยก็คือว่ามันเป็นวีซ่าคนละประเภทกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบต่อการสมัครวีซ่าอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่า DV Lottery เนี่ยเป็นวีซ่าถาวรนะคะที่ ที่เขาจะดูคุณสมบัติของคุณเนี่ยคนละแบบกันกับวีซ่าชั่วคราว วีซ่าชั่วคราวเนี่ยอาจจะเป็น work and travel เจ วัน เนี่ยนะจ๊ะ หรือจะเป็นวีซ่า นักเรียน เอฟ วัน เอ็ม วัน หรือว่าจะเป็น คนที่ขอวีซ่า Au Pair เจ วัน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเป็นวีซ่าชั่วคราว ดังนั้น หลักการพิจารณาที่กงสุลเขาจะดูเนี่ยเขาจะดูวัตถุประสงค์การเดินทางของคุณเป็นหลัก แล้วก็วีซ่าที่คุณขอเป็นหลักว่าคุณสมบัติของคุณเนี่ยมันตรงกับวีซ่าที่คุณขอแบบประเภทนั้นๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าแบบตอบสั้นๆง่ายๆก็คือว่ามันไม่เกี่ยวกัน มันไม่ได้มันไม่ได้มีผลกระทบต่อกัน เพราะว่ามีรุ่นพี่หลายคนแล้วนะคะที่สมัคร DV Lottery แบบ สองสาม ปีแล้ว แล้วก็สมมติไม่ได้รับเลือกใช่ไหมคะ แล้วเขาไปสมัครวีซ่าอเมริกาประเภทอื่น วีซ่านักเรียน วีซ่า เจ วัน อะไรแบบนี้ เขาก็ได้วีซ่ากันนะจ๊ะ ตอบคำถามของน้องท่านนี้ต่อนะจ๊ะ คือน้องสมมุติว่าตัวน้องเนี่ย เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery อ่ะถ้าเกิดว่าสมัครของปีนี้เนี่ยนะจ๊ะ มันจะเรียกว่าเป็น ดี วี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งน้องถามว่าแล้วมันจะแบบว่าไปตีกันกับคิวสัมภาษณ์ของ Work and Travel ของน้องหรือเปล่าใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ย คิวสัมภาษณ์เนี่ยมันคนละเรื่องกัน มันไม่ตีกันนะจ๊ะ อันเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงอ่ะแล้วน้องถามว่าปกติแล้วเนี่ยเขาสัมภาษณ์ DV Lottery กันเดือนไหน อ่ะถ้าเกิดว่าสมัครปีนี้ก็คือเป็นอ่าเป็น fiscal year ของ ดี วี สองพันยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น ดี วี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะเริ่มสัมภาษณ์เดือนแรกก็คือเดือนอ่าเป็นเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยาวไปจนถึง สามสิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะ ช่วงเวลาสัมภาษณ์ของ DV Lottery Fiscal Year เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยมันก็คือ สิบสอง เดือนจำง่ายๆว่าเริ่มตุลาไปจบกันยานะคะ และคิวสัมภาษณ์ของน้องที่กังวลว่าเอ้ยมันจะตีกันกับวีซ่าอื่นอ่า Work and Travel ที่น้องต้องการอ่าจะไปสัมภาษณ์หรือเปล่าเนี่ยนะคะ คือมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดน้องเป็นผู้โชคดีแล้ว น้องอ่า ได้หมายเลข number เท่าไหร่ หมายความว่า case number ของน้องอ่ะมันจะมันจะบ่งบอกว่ามันจะเป็นหมายเลขคิวแล้วมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าน้องอ่ะจะได้คิวสัมภาษณ์แรก ๆ หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าได้ได้คิวหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้สัมภาษณ์ก่อน ช่วงแรก ๆ อาจจะอยู่ในช่วงเดือนอ่าเรียกว่ายังอยู่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยได้รับเลือกแล้ว case case number ของน้องสูง สมมติว่าเป็นหลักหมื่น หมื่นห้า สองหมื่น อะไรก็แล้วแต่ โอกาสที่น้องจะได้คิวเรียกสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะช้าออกไปก็อาจจะไปเป็นอย่างช่วงอาอาจจะเป็นช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ยกตัวอย่าง อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แค่อาจจะเป็นเดือนอมิถุนา ปี สองพันยี่สิบสาม อะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้พี่มดยกตัวอย่างเพราะว่าเราบอกไม่ได้แน่นอน คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหมายเลขคิวของเราเนี่ยจะได้เรียกสัมภาษณ์เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ ต้องไปเช็คใน Visa Bulletin ในเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะจ๊ะ เรื่องการดู Visa Bulletin เนี่ยนะคะ เอาไว้พี่มดทำคลิปอธิบายแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ จะได้ลง detail ได้มากขึ้นแล้วทุกคนจะได้เข้าใจว่า Visa Bulletin อันนี้แบบดูอย่างไรนะจ๊ะ และในส่วนของ การสัมภาษณ์วีซ่าชั่วคราวกับวีซ่าถาวรเนี่ยมันคนละแผนกกันเลยนะคะ ที่สถานทูตอเมริกาเขาทำคนละแผนกกัน ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าจะไปสัมภาษณ์วีซ่าชั่วคราววีซ่าท่องเที่ยววีซ่า เจ วัน วีซ่า เอฟ วัน เนี่ย ก็เราสามารถที่จะทำการจองนัดหมายทางออนไลน์ได้ถูกไหมคะ เราทำได้ด้วยตัวเอง แต่ในกรณีของวีซ่าถาวรน่ะเรียกว่าเกือบทุกประเภทเลย เราทำการนัดวันจองเองไม่ได้นะคะ เรา คือในในเบื้องต้นเนี่ยทางสถานทูตเนี่ยจะต้องเปิดคิวให้เราจะต้องเป็นคนติดต่อเราแจ้งอีเมลเรามานะคะ ว่าโอเค you จะได้คิวสัมภาษณ์วันนั้นวันนี้นะอืมมันจะต่างกันตรงนี้ค่ะ พี่มดหวังว่าพี่น้องหลายท่านจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะ จากในคลิปนี้เผื่อว่าใครที่มีคำถามคล้ายๆกันหรือเหมือนกันในลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบไปพร้อมๆกัน ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับวีซ่าอเมริกาหรือวีซ่าลอตเตอรี่เนี่ยก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์ในช่อง YouTube mod mom wow นะคะ จะเป็นช่องทางเดียวที่พี่มดเนี่ยจะตอบจะตอบคอมเมนต์หรือจะตอบคำถามได้เร็วที่สุด ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามสั้นๆเนี่ย พี่มดก็จะตอบไปเลยในคอมเมนต์ ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามที่ยาวๆ ถามเยอะๆ แล้วต้องมีการอธิบายกันมากๆเนี่ย พี่มดก็จะขออนุญาตมาทำเป็นคลิปตอบคำถามในลักษณะนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะจ๊ะ บ๊ายบาย